เรียกว่าถนนสีแปรผัน ถ้าถนนที่
นี่เป็นอะไรเข้ามาให้พ้นนู่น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 โอ้โหออกไปบานตะโก้โล่เลยโอ้ยพระเจ้าพระคุณเอ้ย
โอ้
ขอ
เสียวสาในเสื้อสีขาวนะครับ แล้วก็นะครับสีหลวงพ่อปางในเสื้อสีเขียวสายน้ำด้านในนะครับไปนะครับในการแข่งขันระหว่างสีหลวงสาพบกับสีหลวงพ่อปางนะครับสีหลวงพ่อปางนั้นพ่ายให้กับสีหลวงสาไปในน้ำ